เพื่อนๆครับผมอยากจะชวนให้เพื่อนๆเนี่ยได้สังเกตธรรม ของตัวเอง ได้อยู่กับตัวเองได้คุยกับตัวเองแบบง่ายๆวิธีที่ทำได้ทันทีแล้วดีที่สุดเลยคือ ปิดวาจาครับ ลองทำดูครับ ที่หลายคนบอกไปปฏิบัติธรรมแล้วให้ปิดวาจาเนี่ยเราลองทำตอนนี้เลยที่ดู TikTok กับผมนะ ความหมายผมคือการสังเกตธรรมหรือสภาวะของตัวเราเองที่ดีที่สุดคืองดส่งออก แค่สังเกตสิ่งที่มากระทบเราจากภายนอกแล้วก่อให้เกิดภายในอย่างไร ถ้าภายนอกเข้ามากระทบเรา ไม่ว่าจะผ่านตา ผ่านหู ผ่านสัมผัสกาย ลิ้นเนี่ยปิดวาจาไปแล้วไม่ถูกสัมผัส ไม่รู้เรื่องของรสจมูกก็หายใจเข้าออก นะครับ ตัดเรื่องของรสชาติตัดเรื่องการพูดจาออกไปแล้วใช้เวลานั้น อยู่นิ่งๆ แล้วฟัง แล้วดู แล้วสัมผัส ปัจจุบันขณะที่อยู่รอบตัวเราขณะนี้ตอนนี้ยังมี TikTok ของผมหรือคลิปนี้เป็นเพื่อนกับเพื่อนๆอยู่แต่เดี๋ยววางโทรศัพท์ลงครับ ตัดภพอื่นๆที่ไม่ใช่ปัจจุบันขณะตรงหน้าที่นี่เดี๋ยวนี้ตอนนี้เท่านั้นออกไป ภพอื่นๆมิติอื่นๆในโลกออนไลน์ไหนๆก็ตามเดี๋ยวเสร็จคลิปนี้วางทิ้งไว้ชั่วครู่ แล้วอยู่กับปัจจุบันขณะของเรา ที่นี่ตรงนี้ตอนนี้ กับตัวเราและใจเราตัวเราสัมผัสเห็นได้ยินได้กลิ่นอะไรอย่างไร ไม่เป็นไร อย่าพูดมันออกมานะครับอย่าไปพิมพ์อะไรเพราะเราก็คือตัดโลกภายนอกแล้วเนี่ยอย่าพูดมันออกมานะครับอยู่นิ่งๆอ่ะถ้าอยากจะลิ้มชิมรสก็แล้วแต่แต่ไม่ต้องพูดไม่ต้องส่งออกความคิด ดีที่สุดเนี่ย เห็นก็สักแต่ว่าเห็นได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน สูดกลิ่นหายใจหรืออะไรก็ตามก็สักแต่แค่นั้นอย่าไปคิดต่อ อยู่นิ่งๆแล้วยิ่งเราไม่พูดเนี่ย จังหวะนั้นน่ะเราจะได้ยินเสียงในหัวตัวเองเสียงในใจตัวเองบางทีเสียงในใจกับคำพูดที่ก่อนหน้านั้นเราพูดพูดพูดโดยที่ไม่ทันคิดอ่ะบางทีมันเป็นคนละเนื้อความกันนะครับ หลังจากจบคลิปนี้ผมอยากชวนให้ทุกคนอยู่นิ่งๆกับตัวเองเงียบ นั่นแหละครับ ฟังเสียงในใจของเรา คิดอะไรอย่างไร แล้วเข้าสู่ความนิ่ง สงบได้ง่ายที่สุดก็คือ ค่อยๆลดเสียงในหัวเสียงในใจนั้นลง จนท้ายที่สุดไม่เหลือเสียงเสียงนั้น เหลือแต่ความว่าง ว่างแล้วก็แค่รับรู้ว่ามีอะไรมากระทบ แล้วไม่ปรุงแต่งต่อ นั่นแหละครับ สภาวะธรรมที่เกิดจากความว่างของใจเรา ไม่ว่าโลกข้างนอกเราจะมีอะไรมากระทบ รักษาความบริสุทธิ์ของใจให้ว่างได้ใกล้เคียงระดับที่ผมพูดไปเมื่อกี้มากเท่าไหร่ ใจเราก็จะเบามากขึ้นเท่านั้น ลองดูเริ่มต้นด้วยการ